ชวนเที่ยวแม่ฮ่องสอน เมืองรองแห่งความสุข พิชิต 4,088 โค้ง ท่ามกลางบรรยากาศที่รายล้อมด้วยธรรมชาติ จึงทำให้จังหวัดแม่ฮ่องสอนเหมาะสำหรับการมาเที่ยวพักผ่อน มารับอากาศที่บริสุทธิ์ มาชมวิถีชีวิตของผู้คน มาลองใช้ชีวิตแบบ slow life เพราะที่นี่มีแต่ความสงบและความสวยงาม สำหรับอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ คือวิถีชุมชนที่ยังคงดำรงชีวิตวัฒนธรรมแบบดั้งเดิม ผู้คนต่างอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข บนความแตกต่างของชาติพันธุ์ และรักษาไว้ซึ่งประเพณีอันดีงาม หมู่บ้านผาบ่อง หมู่ที่ 1 ตำบลผาบ่อง ใช้เวลาเดินทางประมาณ 15 นาที เป็นชุมชนไทยใหญ่ทาวน์ ท่องเที่ยวได้ทั้งปี มีที่พักในชุมชน มีจุดท่องเที่ยวต่างๆที่สวยงาม ได้แก่ สะพานข้าวก้าวเพื่อสุข น้ำพุร้อนผาบ่อง จุดชมวิวผาบ่อง มีกาดซอกจ่า ตลาดนัดวิถีชุมชน เปิดทุกวันศุกร์ เสาร์ และอาทิตย์ มีการสืบสานและรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีโบราณ เช่น ประเพณีปอยส่างลอง การต้องลาย การทำจองพารา การอีดน้ำมันถั่วลิสง มีศูนย์การเรียนรู้ กฟผ.ผาบ่อง ให้ได้ไปเยี่ยมชมและศึกษาดูงานอีกด้วย บ้านห้วยเสือเฒ่า หมู่ที่ 8 ตำบลผาบ่อง ถือได้ว่าเป็นทางเลือกในการเข้าไปเยี่ยมชมวิถีชีวิตของกะเหรี่ยงคอยาวที่สะดวกที่สุด อยู่ใกล้กับตัวเมืองแม่ฮ่องสอนเพียง 12 กิโลเมตรเท่านั้น กะเหรี่ยงคอยาวที่นี่มีประมาณ 20 หลังคาเรือน ยังคงดำรงชีวิตตามแบบวิถีดั้งเดิม นักท่องเที่ยวสามารถชมวิถีชีวิต ถ่ายรูปกับกะเหรี่ยงคอยาวได้ มีของที่ระลึกจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยว ซึ่งสินค้าส่วนใหญ่ได้แก่ ชุดผ้าทอ เครื่องประดับ ไม้แกะสลักและผ้าพันคอ ซึ่งมีหลากสีสันให้เลือกซื้อไปเป็นของฝากของที่ระลึก บ้านป่าปุ หมู่ที่ 2 ตำบลผาบ่อง เป็นชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี จังหวัดแม่ฮ่องสอน นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสและเรียนรู้วิถีชีวิตผสมผสานของสองชาติพันธุ์ คือชาวไทยใหญ่และชนเผ่ากะเหรี่ยง หรือปาเกยอ ชาวบ้านยึดอาชีพการทำขนมแปโยมาตั้งแต่บรรพบุรุษ มีการสืบสานภูมิปัญญาโบราณต่อยอดสู่การสร้างอาชีพในเรื่องของผ้าทอกะเหรี่ยง ตากิยะ มีผลิตภัณฑ์ตุ๊กตาชาวเขาบ้านป่าปุ เป็นตุ๊กตากะเหรี่ยงคอยาว สีสันสดใส เป็นสินค้าแฮนด์เมด เพื่อจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยว มีวิสาหกิจชุมชนปักผ้าฝ้ายบ้านป่าปุ หรือร้านพิมพาผ้าปัก เป็นศูนย์รวมผ้าปักชาติพันธุ์ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีของฝากซึ่งเป็นถั่วคั่วเพื่อสุขภาพ แวะไหว้พระขอพรเยี่ยมชมวัดป่าปุ ซึ่งมีสถาปัตยกรรมการก่อสร้างของไทยใหญ่ที่สวยงาม บ้านกุงไม้สักหมู่ที่ 2 ตำบลปางหมู เป็นชุมชนเล็กๆของชาวไทยใหญ่ ที่อาศัยอยู่กันอย่างพอเพียง ร่มเย็นเป็นสุข บ้านกุงไม้สักเป็นที่ตั้งของสะพานสู่ตองเป้ หรือสะพานอธิษฐานสำเร็จ แลนด์มาร์คชื่อดังของจังหวัดแม่ฮ่องสอน แหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมอีกหนึ่งแห่งในพื้นที่บ้านกุงไม้สัก นั่นก็คือกุงคุณลุง เป็นจุดแวะแชะชิมแบบชิลๆ ให้ได้เช็คอิน กินเที่ยว ถ่ายรูปกันเพลินๆ บ้านกุงไม้สักมีที่พักบรรยากาศอบอุ่น สไตล์ contemporary ร่วมสมัย ที่ยังมีกลิ่นอายล้านนา ท่ามกลางทิวเขาทุ่งนาและสายหมอก ที่แสงปอยคอตเทจ ซึ่งเปิดให้บริการห้องพักหลากหลายรูปแบบ บ้านนาป่าแปกหมู่ที่ 4 ตำบลหมอกจำแป่ เดินทางจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอน ที่จะไปบ้านรักไทย ใช้เวลาประมาณ 45 นาที มีความสูงกว่า 1,000 เมตรจากระดับน้ำทะเล เป็นชุมชนของพี่น้องชาติพันธุ์ม้งและชาติพันธุ์ไทยใหญ่ ยังคงดำรงวิถีแบบดั้งเดิม รักษาวัฒนธรรมประเพณีให้คงอยู่คู่กับชุมชนเสมอมา ประเพณีที่สำคัญของพี่น้องชาวม้ง คืองานประเพณีปีใหม่ม้ง จัดขึ้นในช่วงเดือนมกราคม ประเพณีที่สำคัญของพี่น้องชาวไทยใหญ่ คือประเพณีปอยส่างลอง หรือบวชลูกแก้ว ซึ่งจัดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนของทุกปี มีโครงการธนาคารอาหารชุมชนตามพระราชดำริหรือฟู้ดแบงก์ มีที่พักและโฮมสเตย์เพื่อรองรับนักท่องเที่ยว เช่น ที่ม้งโฮมสเตย์หรือไร่องุ่นหวานซึ้ง มีที่พักสไตล์รีสอร์ทให้ได้พักผ่อน มีร้านกาแฟอร่อยให้บริการที่ V Coffee ไร่หวานซึ้ง มีร้านกาแฟเล็กๆ ตกแต่งได้อย่างน่ารัก ชื่อร้าน Coffee Camp ถือเป็นจุดเช็คอินอีกหนึ่งจุดที่น่าประทับใจ บ้านรักไทยหมู่ที่ 6 ตำบลหมอกจำแป่ เป็นหมู่บ้านที่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลกว่า 1,776 เมตร ห่างจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนประมาณ 44 กิโลเมตร มีทะเลสาบขนาดใหญ่อยู่ใจกลางหมู่บ้าน บ้านรักไทยเป็นหมู่บ้านชาวจีนยูนาน อดีตทหารจีนคณาชาติ กองพล 93 ก๊กมินตั๋ง ซึ่งยังคงรักษาวัฒนธรรมของจีนยูนานไว้ไม่เปลี่ยนแปลง จึงทำให้เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว ปัจจุบันคนในชุมชนได้นำเอาอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์จีนยูนานมานำเสนอ ปรับเปลี่ยนรูปแบบชุมชนให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศวัฒนธรรม บ้านหนองเขียวหมู่ที่ 10 ตำบลห้วยโป่ง จากตัวเมืองแม่ฮ่องสอน ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง ต้องใช้ความชำนาญในการขับรถ เนื่องจากถนนมีความชันและคดโค้ง บ้านหนองเขียวเป็นชุมชนของชาติพันธุ์ปาเกยอ มีทะเลสาบขนาดใหญ่ใจกลางหมู่บ้าน ซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ที่ชุมชนบ้านหนองเขียว เน้นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ สัมผัสธรรมชาติ และชมวิถีชีวิตของชาวปาเกยอ ซึ่งยังคงดำรงวิถีวัฒนธรรม ความเป็นอยู่อิงแอบธรรมชาติ และเรียบง่าย บ้านนาปลาจาด หมู่ที่ 4 ตำบลห้วยผา เป็นชุมชนชาติพันธุ์ไทยใหญ่ อยู่ห่างจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนมาทางทิศเหนือประมาณ 26 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 30 นาที เป็นถนนลาดยาง มีความสะดวก และจากบ้านนาปลาจาดนี้สามารถเดินทางต่อไปสู่ชายแดนไทยเมียนมา ช่องทางบ้านห้วยผึ้ง หากว่าได้มีโอกาสไปเที่ยวบ้านนาปลาจาดในช่วงฤดูฝน จะได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของเกษตรกร ดำนาปลูกข้าวในช่วงเดือนกรกฎาคมของทุกปี มีโฮมสเตย์ไว้รองรับนักท่องเที่ยว มีผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ขึ้นชื่อ คือกระเทียมอินทรีย์ มีศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง มีโรงสีพลังน้ำ ซึ่งถือว่ามีแห่งเดียวในประเทศไทย บ้านห้วยฮี้ หมู่ที่ 8 ตำบลห้วยปูลิง อยู่ห่างจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนประมาณ 40 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 45 นาที ถนนลาดยางตลอดสาย หมู่บ้านตั้งอยู่ในพื้นที่ภูเขาสูงชัน ป่าเขาสลับซับซ้อน มีความสูงจากระดับน้ำทะเล 1,722 เมตร บริเวณสูงสุดคือดอยปุย เป็นเนินเขาและทุ่งหญ้า สามารถมองเห็นทิวทัศน์ได้โดยรอบ 360 องศา อากาศเย็นสบายตลอดปี จึงเป็นแหล่งปลูกกล้วยไม้ ฟ้ามุ่ย รองเท้านารี และต้นราชินีมหาพรหม มีการปลูกกาแฟที่มีคุณภาพ และเป็นที่อยู่ของชาติพันธุ์กะเหรี่ยง หรือปาเกยอ ซึ่งยังคงรักษาเอกลักษณ์ของตนเองไว้ได้อย่างน่าสนใจ